ราคาหมูในจีนเนี่ยเป็น indicator หนึ่งนะหลายคนไม่ทราบนะเป็นอีกดัชนีชี้วัดเรื่องของเงินเฟ้อในจีนตัวหนึ่งเลยนะเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาหมูสูงหมายความว่าอาหารมันแพงแพงเสร็จมันก็จะไปต่อยากนะฮะราคาหมูบ้านเราตอนนี้ผมไม่แน่ใจหน้าเขียงเท่าไหร่ฮะเพื่อนๆทราบไหมแต่ว่าตอนนี้ที่จีนในปี สองพันยี่สิบสอง ราคาหมูซัดสูงขึ้นไปถึงประมาณสัก ยี่สิบหก หยวนก็ประมาณสักร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ บาทอะไรแถวๆนี้นะฮะประมาณยี่สิบหก หยวนในขณะที่ราคาตอนนี้นะตกต่ำลงมาถึงสิบสี่หยวนนะครับตอนนี้ราคาหมูที่จีนเนี่ยตกประมาณสักเจ็ดสิบ บาทถ้าแปลเป็นเงินไทยนะเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลก็ต้องบอกว่าถูกนะถ้าเทียบกับค่าครองชีพเขาก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะเงินฝืดหรือเปล่านะที่ทุกๆอย่างมันเริ่มถูกลงมากๆหนึ่งคือมันถูกลงจาก supply ที่มันล้นทะลักมากมายนะต่างคนต่างผลิตออกมาเยอะแยะมากมายจนมันถูกมากๆเชื่อไหมตอนเนี้ยใครอยากจะซื้อของในจีนเนี่ยผมไปดูนะผมอยู่จีนมาเนี่ยก็เดือนหนึ่งนะไม่ถึงเดือนแหละเพราะมีไปไต้หวันด้วยนะฮะแต่ว่าถ้ารวมไต้หวันกับจีนทริปเนี้ยผมออกเดินทางเมื่อสิบเจ็ดเดือนนี้แล้วนะแล้วก็กลับมาที่ไทยเนี่ยก็คือสิบเจ็ดคือเท่าที่เห็นนะนะใครอยากจะซื้อของนะแบบใครอยากใช้เงินนี่โคตรโคตรเป็นคิงเลยนะคือมันมันมีให้เลือกเยอะมากนะฮะแล้วหล่อเลือกได้อะใครอยากใช้เงินนะแล้วถูกทุกอย่างถูกผมไปซื้อรองเท้าเล่นๆนะรองเท้าเด็กกับเพื่อนมีให้เลือกเยอะมากเลยอะโอ้โหแล้วแบบร้านหรูๆดีๆเข้าไปนี่แทบจะพิถีพิถันมากนะวัดเท้าเด็กวัดดีมากมีสตาฟมาคอยเล่นดูแลโน่นนี่นั่นนะในราคาแค่เนี้ยมันแบบมันแข่งขันกันสูงไงเพราะว่าถ้าคุณไม่ลงราคาเนี่ยไอ้ข้างๆก็ขายถูกลงไปอีกนะฮะคือมันมันโอ้โหนะถ้าหมายถึงว่าเทียบกับสมัยเราเนาะตอนเราเลี้ยงลูกนะไม่ใช่อย่างเงี้ย <laughs> มันแพงนะคาร์ซีทเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนได้บ่อยๆอ่ะนะคาร์ซีทสมัยก่อนแพงมากนะกว่าจะทำอะไรก็ลำบากนะรถเข็นดีๆก็แพงเดี๋ยวนี้รถเข็นมีแต่แบบดีๆแล้วถูกนะดีกว่าเดิมด้วยแล้วถูกกว่าเดิมนะมันจะเป็นสไตล์แบบนี้นะน่าสนใจ ดังนั้นเนี่ยราคาหมูที่ตกต่ำลงตอนนี้ก็ต้องบ่งบอกถึงหลายๆเรื่องแล้วกันนะฮะหมายถึงเรื่องของ ซี พี ไอ ที่กำลังจะตกลงไปอีกหรือเปล่านะครับเงินเฟ้อมันจะไม่มีไหมนะฮะมันมีจะมีของถูกลงไปแล้วก็ถูกลงไปอีกถูกแล้วถูกอีกนะฮะเป็นอีก indicator หนึ่งฮะเอามาฝากแล้วกันในข่าวนี้